Play Store ว้าว
เอ๊ะถึงเวลาแล้ว
เอาครับได้เวลาครับ กับบทลงโทษนะครับที่น้องๆหลายคนนะครับต้องจับตาดูให้ดีครับเพราะวันนี้ทีมพิธีกรของเราครับได้ความสามารถจากหนุ่มมากความสามารถ เก้าเปอร์เซ็นต์ ขนาดนี้ครับหนุ่มตูน
สิบสองเมื่อกี้บอกสิบสอง
อ๋อสิบสอง สิบสอง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเขาชนะแบบสบายๆฉะนั้นบทลงโทษวันนี้จับกล่องดำ Play Store สามหนุ่มจะต้องเจอแน่นอนเตรียมใจไหมครับ
ก่อนอื่น
มินเป็นไรปวดท้องเหรอ
ผมก่อนอื่นผมผมอยากจะทราบว่าแต่ละคนเนี่ยมีอะไรที่แบบกลัวบ้าง
เออ กลัวบ้างมินครับมินกลัวอะไรเป็นพิเศษครับ
อ่า มีกลัวอะไรบ้างครับ
กลัวเส้นอุด้งครับ ผมกลัวรายการเนี้ย
กลัวกลัวพิธีกรใช่ไหม
กลัวทั้งพิธีกรทั้งสัตว์ต่างๆนี่
อ่า
เป็นพี่นะพี่จะอ้อนพิธีกรดี
ไม่ไม่เอา
อืมแต่พี่
เออ
ผมพยายามแล้วนะ
เป็นพี่พี่จะพูดดีๆแต่ตอนเดินเข้ามาแล้ว
ไม่ไม่เอาเป็นว่าน้องมินกลัวอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าจะได้พี่โด่งจะได้หยิบออกให้
มีอะไรบ้าง
คือผมว่าผมพูดแล้วพี่เอามาใส่อ่ะ
เฮ้ยไม่ไม่มีไม่มีไม่มีอย่างนั้นพี่โด่งไม่ทำ
ๆงูเกงกองกลัวไหม
ปกติถ้าเกิดไม่อยากจับสิ่งที่เราไม่อยากจับมากที่สุด
กบนี้
อ่ากบ
อ่า
กบโอเค
ตุ๊กแกจิ้งจก
มีอะไรอีกตุ๊กแกจิ้งจกสาม
ตุ๊กแกจิ้งจก
กบ
อย่างที่พูดมาครับพี่โด่งครับ
ต้องบอกว่าสามอย่างที่พูดมาครับในรายการเราครับเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เอง
มีหมดเลยครับ
ไม่ใช่ไม่มีไม่มี
สามอย่างที่พูดไม่มีเลย
ปีเตอร์ล่ะปีเตอร์กลัวอะไรครับ
โอเคโอเค อ่า
ถ้าเกิดไม่อยากล้วงเจอที่สุด
กบครับ
กบนะเหมือนกัน
อ๋อครั้งครั้งที่แล้วคุณเจอไปแล้ว
โอ้ยนี่จำความรู้สึกตอนจับกบตอนนั้นได้ไหม
ครับรู้สึกครับ
มัน รู้สึกยังไงครับ
ว่ามันกระโดดครับ
กระโดด มาร์กล่ะมาร์กกลัวอะไรครับ
จริงๆมันไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว
เออสบายสบาย
แต่ว่าเส้นอุด้ง
แต่ครั้งนี้แล้วก็กลัวทุกอย่าง
เออเส้นอุด้งเส้นอุด้งเส้นอุด้งนี้จับโรบี้ด้วยนะครับที่แล้วอ่ะเออ
แม่หยิบขึ้นมากินเลยตอนแรก
หยิบขึ้นมากินเอาแล้วฮะตอนนี้สามหนุ่มถ้าเกิดพร้อมแล้วปิดตาเลยดีกว่าครับ
โอ้ยเวน
คุณตูนครับปิดตาน้องเลยครับคุณตูนไปเชิญกล่องดำปริศนาของเรามาครับเดี๋ยวเราจะให้
ได้ไหมเนี่ย
ให้น้อง
พี่ปล่อยผมเลยพี่
เออ
ดีด
เดี๋ยว
ปล่อยผม
ตาทีดิ
ปิดดีๆปิดดีๆสามหนุ่มมินยืนอยู่ตรงนี้นะโอเคมินไม่ต้อง
ดีดี มาร์คปิดก่อนเร็ว
มาปิดตา
กลัว อ่ายืนอยู่นี้พี่โด่งจับอยู่แล้วก็ปีเตอร์
พี่ตูนครับ เรียกให้ผมด้วยนะครับ
แล้วก็น้องมาร์คถ้าเกิดพร้อมแล้วเราจะมาดูกันนะครับว่ากล่องหมายเลขหนึ่ง
เดี๋ยวช่วย
ไม่ใช่ผมนะ
ครับกล่องดำ Play Store ของเรามีอะไรกันบ้างนะครับรวมไปถึงกล่องหมายเลขสองและหมายเลขสามอ่ะสามหนุ่มดูครับดูครับคุณผู้ชมครับมิสเตอร์มินนี่นั่งลงไปตรงนั้นแล้วครับอู้มินนี่ถึงกับนั่งลงไปเลย
ดูแล้ว ปิดตามาอยู่นิ่ง อ่ะ โอ้ย อายุโอ้โห
ยังไม่ได้จับเลยอ่ะอ่ะพร้อมแล้วเรามาดูกันดีกว่ากล่องดำปริศนา Play Store หมายเลขหนึ่งตูนมายืนฝั่งนี้เลยครับและหมายเลขหนึ่งคุณ
เอา
จะรู้
ลงมานะครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวผมจับไว้ให้ครับกล่องดำ
ต้องจับมันจะรู้ โอเค
Play Store หมายเลขหนึ่งคือคืออันนี้ครับคุณตูนครับ
คือ คืออะไรครับ
มาแล้วครับ
อ่าติดร่อง
โอ้โอ้นี่นะครับน้องๆครับนี่นะครับนี่ถือว่าเป็นอะไรที่เด็กๆมากและกล่องดำ
โอ้ โห
Play Store หมายเลขสองคือตัวนี้ครับโอ
นี่เลย
้อ่า
อุด้งอุด้งกลับมาแล้วมาร์ค
หยิกหยีหยิกหยีหยิก
โอ้โห
อุด้งกลับมาอีกแล้วมาร์ค
หยี กล่องดำ Play Store หมายเลขสาม
พี่ผมขอเปลี่ยนบ้างผมเบื่อแล้วอุด้ง
และอันที่สามครับได้แก
อ่าโอ้น่ากินด้วย
่ คุณตูนครับ
เอาละครับถ้าเกิดพร้อมแล้ววางไว้ข้างล่างนี้นะครับคุณแฟนครับ
อ่ะมาคนแรกแล้วกัน
มา
มาร์คมาร์คคนแรกไหม
พี่ตูนอยู่ไหนครับ
โอเคพี่ตูนอยู่นี่พี่ตูนอยู่นี่อ้าวมาร์คคนแรกเลือกเลยเอากล่องไหนครับ
พี่ตูนเลือกให้มาหน่อย
อยู่ใช้ไหมพีเตอร์
ระหว่างระหว่างระหว่าง
อยู่อยู่มินมา
ไม่เอา
ที่เลือกอยู่น้องมินนี่แบบว่าหลบอยู่
อ่า
อ๋อมาร์คเดี๋ยวมาร์คจับก่อน
ด้านหลังเลยนะแบบนั่งหลบอยู่เลย
เดี๋ยว
ไหนพี่
ให้ผมเลือกให้น้องใช่ไหม
ครับผม
เอามาเอาเบอร์นี้แล้วกัน
เบอร์เบอร์ที่สองเหรอพี่
เออ
เบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เบอร์เบอร์ไหนครับ
เบอร์นี้เหรอ
เบอร์หนึ่ง นั่นนั่นสาม
เบอร์สามเอาอะไรมาร์คเอาเบอร์
หนึ่งหนึ่ง
เบอร์หนึ่งนะ
หนึ่งนะ โอเคมาร์คเล่นก่อนเลยถ้าเกิดพร้อมแล้วมาร์ค
เล่นก่อนแล้วผมเปิดตาก่อนได้เลยฮะ
เล่นนะ
ใช่สิบ
เดี๋ยวครับมาร์คครับระหว่างที่มาร์คกลัวๆนี่มินบอกเออพี่ผมไม่อยากเล่นจริงพี่พี่ผมขอเถอะให้ผมกินหญ้าปั่นก็ได้นะพี่
เอาย่างหนึ่ง
สองไปครับมาร์คครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเองเดี๋ยวผมขอจับเอง
เออเออให้มาร์คทำเองให้มาร์คทำเอง
ผม
เฮ้ย
สิบวินะ
เฮ้ยพี่จับแขนผมแล้วกัน
โอ้ย เออโอ้ยระหว่างที่เล่นผมสงสารน้องมินมากเลยอ่ะมินใจเย็นนะ
หนึ่ง เอาแบมือครับแบมือครับ
อ้า
สิบวิเอ้ยเอ้ยมาร์คมาร์ค
อ้า โอ้ยโอ้ยโอ้
มาร์ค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 
ยนับนับโอ้ย
มาร์คเอ้ยมาร์ค
โอ้ ย
มาร์ค
ยังไม่โดนเลย
โอ้
มาร์ค
ย
มาร์ค
โอ้ยแล้วโอ้ย
มาร์คมาร์คยัง
โอ้ยพี่
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวมันไต่ของผมโอ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังเลย
โอ้ยพี่โอ้แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโต๊ะจะพังเดี๋ยวโต๊ะจะพัง
ใจเย็นใจเย็นหน่อย
เอานับพี่หนุ่มนับให้นับ
เดี๋ยว
มาแค่แตะแตะหนึ่ง
ครับหนึ่ง สอง
อ้า
สาม
อ้า
สี่ห้า
อ้า
หกเจ็ด
อ้า
แปด
อ้า
เก้าผ่านผ่านผ่าน
อ้า
พอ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 
ผ่าน ผ่านโอ้โห
เดี๋ยวก่อน
ผ่าน
ก่อนที่จะพัง
โอ้โหไม่กลัวอะไรเลยไม่กลัวเลย
โอ้
มาร์คโอเคไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเข้ารายการ มาไม่กลัวอะไรอีกแล้ว อ้า
มาร์ค
อ้าไปจอดอ่ะนะ
มาร์คมาร์คครับมีอะไรจะบอกเพื่อนทั้งสองคนไหม
เฮ้ยมาร์ค มาร์ค มีอะไรจะบอกเขาครับ
เออ จริงๆมันไม่น่ากลัวครับผมมาแค่
อ่ะ
acting เองนะ
เออ
โอ้มาร์ค
เดี๋ยว
มือนี่แบบ
มาร์คครับคนต่อไปที่มาร์คอยากให้จับเป็นใคร
อยากให้ให้จับต่อ
พี่มินครับ
มินเหรอผมว่ามินเก็บไว้สุดท้ายดีไหม
อย่าเพิ่งมิน มินอย่ามาสุดท้าย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมินเดี๋ยว
อ๋อได้งั้นพี่ปีเตอร์แล้วกันไม่จับเดี๋ยวบ้าผมทำอะไรก็ได้
มิน มินให้ให้มินทำอุ้ยมินเขากลัวจริงๆนะผมว่า
ดูดิซิดเลยนะเหงื่อแตกกันนะ
ผมว่าเออเนี่ยดูดิดู
อุ้ยตัวร้อนเลยนะ ตกใจตกใจ
ไม่ได้ไม่ได้มันต้องคนละกล่อง
อย่าอย่าแกล้งน้องมินเลยเอาเป็นว่าปีเตอร์เล่นก่อนดีกว่า
กล่องที่สองกล่องที่สองก็โอเค
โอเค
ปีเตอร์ครับ
งานจับกล่องที่เหลืออยู่นะ
ปีเตอร์หนึ่งสองสามเลือกเลย
เอาให้พี่เลือกให้ใช่ไหม
ใช่ใช่อันที่พี่เตรียม
เวรกรรมอะ
เบอร์ พี่พี่เตรียมเข้ามาเบอร์สอง
อ่า
อ่ะเบอร์สองนะครับ
เฮ้ยพี่เบอร์สองนี่มันอะไรอ่ะ
เบอร์สอง
เดี๋ยวเบอร์สองนะครับผม
โอเค เบอร์สอง
อ่าโอเค
อ่าเบอร์สอง
นะครับ เอาละครับถ้าเกิดพร้อมแล้วล้วงเลยครับ ล้วงได้เลยครับปีเตอร์
อย่ามองหน้ากูปีเตอร์
เฮ้ยปีเตอร์
โอ้ยอย่ามองหน้าพี่
ปีเตอร์
ไม่ทันแล้ว คุณพูดไปแล้ว
ปีเตอร์พร้อมแล้ว
มามา
เดี๋ยวเดี๋ยวปีเตอร์เป็นไรครับ
อะไร เป็นอะไร
ผมไม่ไว้ใจพวกพี่
เออ ไม่เบอร์สองเนี่ยตั้งอยู่นี้แล้ว
มาร์ค
นี่ครับพี่
มาร์คเป็นคนเลือก
อ่าโอเค
มินอยู่นี่นะ
ไม่เคยอยู่อ่ะ
อยู่คนเดียวได้
พี่ผมขอ
เตอร์
ทำไมพี่ต้องทำแบบนี้กับผมอีกแล้วอ่ะ
เตอร์เตอร์
เออ
แล้วผมก็เจอกบอ่ะพี่
เตอร์
ไม่มีกบไม่มีกบ
เตอร์ เตอร์
ไม่มีกบ
อะไรพี่
โอ้สงสารน้องมิน
เอาหน่อยดี
ไม่พี่
มากเลย
เอาหน่อย
อยาก
แต่พอ
ดี
ให้กล้องซูมไปที่น้องมิน
พี่ไม่เล่นกับผม
เอาหน่อยดิวะพี่ไม่ได้
มากดูนี่เลย
ไม่
เล่น
พี่บอกพี่พี่
ดูหลบอยู่ในซอก
พี่ไม่ได้เล่นพี่ไม่ได้เป็นคนเลือก
พี่อ่ะ พี่พี่พี่เปลี่ยนก่อน
เดี๋ยวปีเตอร์ปีเตอร์โอเคนะครับถ้าเกิด
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยว
พร้อมแล้ว
ผมว่า
มาที่บทลงโทษเลยครับ
ปีเตอร์เนี่ยอาจจะออกเสียงแต่คนที่ไม่ออกเสียงเลยนั่งอยู่มุมนู่นแล้วครับ
ไม่น้องน้องมินเขากลัวจริงๆนะแพรนะ
กลัวจริง
มินกลัวจริงๆโอเค นะเอาเป็นว่าเราจะบอกมินเลย้ว่าไม่มีกบนะครับไม่มีกบ
อู เป็นอุด้ง
โอเค
โอเค
ใครอยาก
ปีเตอร์พร้อมนะไปเลย
ไม่พี่
ไม่ไอ้ปีเตอร์มันเท่ากันทุกคนนั่นแหละ
เออเอาหน่อยดิ ไม่ใช่พี่
เออ
ไม่พี่คือพี่อย่างไรพี่ก็ต้องจับอยู่ดี
อย่าดูอย่าดูพร้อมแล้วล้วงเลยครับ
ไม่ไม่เอา
อะไรพี่เดินพี่เดินไปเรียก
เดี๋ยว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 ไปช่วยไปช่วยมินไม่มีอะไรมิน
พี่เดินไปเรียกเฉยๆ พี่เดินไปเรียกเป็นอะไร
พี่ใจเย็น
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
พี่เดินไปถามจะเดินไปถามเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไร เดี๋ยวนะครับอย่าแกล้งน้องมินนะ พี่โดบอก
เป็นอะไร
พี่
เออ
มันไม่มีอะไรจริงๆพี่
แม่คือด้วยมากิ้งเฉยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว มิน มินอยู่กับพี่โด่งอย่าแกล้งไม่แกล้งไม่แกล้ง
ผมเดินมาหาถามน้องมีอะไร
ไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้ง
อ่า
โอเค
โอเค
ปีเตอร์มา
โอเคกลัว
ลงลงลง
ปีเตอร์แพ้
พี่กลัวชิบหายเลย
ลงพร้อมพี่ลงพี่ลง
ล้วงเลย
อุยดองอุยดอง
พร้อมพี่มือมือพี่
ตรงนี้เส้นอุด้งไปเลยล้วงสิบวินาทีพร้อมนับ
อ่า
พี่เอามือพี่แตะนะพี่อยากให้มือผม
ไม่ไม่ไม่
ล้วงเลย
ไม่พี่ไปมันเห็นเหรอพี่ไม่ไม่ไม่พี่ไม่พี่ไปอย่างงี้พี่ไปอย่างงี้นี่
เอางี้จับจับเดี๋ยวจับตรงนี้จับ
interlock interlock นี้เออเห็นเห็นเห็นเลย
เห็นไหม มาร์ค อ่ะถ้าเกิดพร้อมแล้วล้วงเลย ล้วงเลยตูนพาเข้าไป
เอามือผมไม่หนักอ่ะ
ไป
เออ
มันเต็มอ่ะมันเข้าไม่ได้
เออ
ไม่ได้น้ำมือ
พี่งั้นงั้น
เอาลงมือเดียว
เดียว
พี่เอาเลย
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออเร็ว
ไม่งั้นอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราแพ้เราแพ้
มาร์คมาร์คมาร์คจับจับโต๊ะมาร์คจับโต๊ะ
ไม่ครับขอขอไหว้พระก่อนครับขอ
จับโต๊ะ
มาร์คจับโต๊ะ
ไหว้พระก่อนครับ
ไป
จับโต๊ะ
ไหว้พระแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งจะไหว้พระทำไมเนี่ย
ไปพาไปพาไปพา
มันไม่กัด โอเคนะไหว้พระไหม
ขอไหว้พระเยซูก่อนครับ
เดี๋ยว เออไม่ไม่คุณไปกรรมิวิปัสสนามาคุณก็ทำโอสมาธิไปตั้งนานแล้ว
ผมนั่งสมาธิครึ่งชั่วโมงครับผมผม
โอ้งั้นเดี๋ยวกลับ
การงั้นก็ตอนนี้แหละ
พี่
แอน
พี่เอาให้มินทำก่อนนะวะ
กำลังวังชาไป
พี่
ให้มิน
เมียพี่พี่ต้องบังคับน้องนะ
อ่า
อ่ะโอเค
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
รีบลงนะ
เวลาไม่ได้ปีเตอร์เดี๋ยวเวลา
ถ้ามันถ้ามันกัดผมอ่ะ
ไม่กัดไม่กัดไม่กัด
ไม่กัด
ถ้าถ้ามันกัดพี่พี่น้องต่อยพี่เลยอ่ะเออแต่ถ้ามันไม่กัดพี่ต่อยนะ
ปีเตอร์ ปีเตอร์อยากจะพักก่อนเหรออยากไปทำสมาธิก่อนไหม ทำสมาธิไหม
มามาพี่ก่อนเปล่า
ทำสมาธิ
แต่
ไหว
ไหม
จับเราจะได้ดูมินไงจับคุยได้จับ
เปล่า
ทำสมาธิก่อนไหม
หรือ
ดูมินไง
ทำไมพี่ทำอย่างนี้กับผม
อ่ะงั้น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 มือข้างนี้ก็ได้มา
พี่ทำดีแล้วพี่ทำดีที่สุด
เอาไม่เอาข้างนี้เอาข้างนี้เอาข้างนี้
ล้วง อ่าล้วงเลยสิบวิโอ้ยมันไม่มีอะไรเลยใช่ไหมมาร์ค
อ่ะ พร้อมปีเตอร์ปีเตอร์พร้อม
พี่ถ้าพี่ไม่มองอ่ะพี่จะไม่กลัวแต่ถ้าพี่มองแล้วพี่จะกลัว
เออ ใช่ เออ
มา
งั้นพี่ก็ต้องไม่มอง
เออไปเลย
ลงมาเลย
ไปลงมา
นับแล้วอ่ะเริ่มมามาร์คเดี๋ยวมา
สิบวิสิบวิลงไปในถ้วยเลย
โอ
โอ
ลงไป้
ย
ดูในจอดู
ในถ้วยลงไปถ้วย
โอ้
ในจอโอ้
ยังยัง
ย
ยโอ้ยโอ้ย
ใจเย็นพี่ใจเย็นโอ้ยเหม็นเหม็นข้าวอ่ะพี่
ปีเตอร์เย็น
ล้วงล้วง
เร็วเร็วเร็ว
หนึ่งวิแล้วหนึ่งวิแล้วหนึ่งวิแล้ว
ล้วงเลยปีเตอร์ปีเตอร์ไปเลย
จับโต๊ะจับโต๊ะพี่โตพี่
ไปเร็วไปเร็ว
จับแล้วจับแล้ว
โตจับโต๊ะ อ่ะ
เก่งไหลอะเนี่ย
เก่งหน่อยแกจะกลัวทำไม
ลงไปลงไปข้างใน
เออ เอามือลงไปเลย
ลงไปตรงกลางลงไปตรงกลาง
มือลงไป
พี่อยาก
อย่าเก่งอย่าเก่ง
อยู่นี่พี่อยู่นี่ลงไปตรงกลาง
พี่พี่ดูพี่ดูผมอยู่แต่มือผมอยู่ในนี้
ปีเตอร์ ปีเตอร์ไม่ต้องเก่งดิไม่ต้องเก่งแกไม่
เออลงไปเร็ว
ปีเตอร์ไปปีเตอร์
ต้องเก่ง
ไป
ปีเตอร์ไปเลย
เตอร์ลงตรงกลางเร็ว
ปีเตอร์เออเบาๆเบาๆ
เบาๆลงไปเลยลงไป
สัมผัสเขาเบาๆ
โอ้ย
สิบวิเดี๋ยวพี่พี่นับให้เร็ว
โอ้ยดูในจอดูในจอ
เออหนึ่ง
ลงไปลงไปถึงก่อนถึงก่อน
สอง
เออ
สองเร็ว
นั่นไง
สามสี่
ลงไปอีกลงไปอีกสาม
เออ ห้า
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเออ
หกเจ็ดแปด เออผ่านผ่าน
เห็นไหม
เขาหลับอยู่เขาหลับอยู่
กูบอกให้ลงไปแต่แรกอะดูซะ
เออ ไม่ทำดีมาก
มิน มินพี่เดินมาหานะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องมินกลัวจริงๆน้องมินครับ
พี่ของพี่ง่ายสุดเลยอ่ะบอกเลยอ่ะ
ขอคุยก่อนนะ
เออได้ครับ
อ่าคุยคุยพี่ว่า
พี่พี่พี่
ผมขอห้าวิได้ไหมพี่
เออห้าวิห้าวิได้ห้าวิให้น้องเขามาเลย
จริงๆอ่ะเส้นอุด้งอ่ะมันคือกล่องนี้แล้วพอพี่เขาเล่นกล่องสองใช่ไหมเขาก็
ห้าวินาที มานี่เลยมาตามพี่โด่งมาเดี๋ยวมายืนตรงหน้าหน้าบทลงโทษก่อนหุ้ยตัวแข็งไปหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยผมขอถามก่อนนะว่า
เออถามมาให้พี่โด่งเดี๋ยวพี่โด่งตอบให้
สัตว์บกสัตว์น้ำครับ
ปีเตอร์ ช่วยหน่อย
เออสัตว์บกสัตว์บก
ตอนนี้พี่โด่งบอกเลยสิ่งที่
จับโต๊ะจับโต๊ะไว้
สิ่งที่มิสเตอร์มินกลัวนะสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอย่างกบไม่มีนะ กบไม่มีแน่นอน
ตุ๊กแกจิ้งจกไม่มีเหมือนกัน
ตุ๊กแกจิ้งจกก็ไม่มีฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่เธอกลัวแล้วนะมิสเตอร์มิน <laughs> โอเคไหมครับเลือกเลยหมายเลขหนึ่งสองสามเอาอะไรครับ
โชว์ใจโชว์ใจ
โชว์ใจเลย
ผมไม่แกล้งด้วยให้คุณเลือกเลย
ครับผมบอกเลยนะไทม์ไทยเนี่ยมาถึงไทม์ไทยล้วงเลยแล้วจับขยี้ขยี้บี้บี้เราขึ้นมากินเอออย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
ไม่ไม่ไม่กินไม่กินไม่กินขยี้ขยี้อย่างเดียว
อ๋อไม่ได้กิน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 ขยี้อย่างขยี้แล้วจับเล่นเลย
วายนี่จับปุ๊บบอกน่ารัก
น่ารักเอาล่ะมิสเตอร์มินพร้อมไหมหนึ่งสองหรือสามครับ
คุณแก้วนี่จับแบบแมนๆเลยนะ
แมนๆไปเลย
สามครับ
สามไปฝั่งนู้นเลย
อ่า สามมาฝั่งนี้ครับ
ไปครับฝั่งนู้นไม่ให้น้องจับสามเลยจับสามตรงนี้เหรอ
มาที่ผมครับผม อ่า อ่า
เดี๋ยวจับสามนี่จับสามจับสามอันนี้เอาสองเอาหนึ่งกับสองออก
อันนี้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  หนึ่งกับสองเอาไปเก็บเลย
เดี๋ยวโต๊ะล้มเดี๋ยวดูดิสามโอเคสามโอเค
สามอันนี้อยู่นี่ไม่จับกล่องจับกล่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว
จับกล่องเฉยๆเออห้าวิกล่องเฉยๆ
กล่อง กองกอง
พี่โดมบอกเลยว่า
รู้รู้เอาเอานิ้วนิ้วนิ้วใส่
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ผมผมเห็นแล้วผมเห็น
รูรูแค่แตะรูแค่แตะรูเออรูนี่เออ
เออ โอเคอย่าอย่าไปแกล้ง
ถ้าพี่พี่ถ้าพี่ไม่มองพี่จะแบบ
อย่ามันนี่มาร์คมาร์คสะใจใหญ่เลยนะมาร์คอ่ะ
จะกลัวพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาร์คมาร์ค
ผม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 ไว้
เอาจับ
มาร์ค
คนแรก
จับจับไปที่ปลายกล่องปลายปลายรูตรงนี้เออรูนี้พร้อมเมื่อไหร่ลง
อ่า โอเค ล้วงเลย พี่โด่งให้น้องมินเนี่ยห้าวิพอแฟนๆคลับของมิสเตอร์มินครับดูครับห้าวินาทีกับกล่อง
เมน
เชื่อพี่
เบอร์สามพร้อมแล้วไปครับ
ไป
อันนี้เด็กๆมากเลย
ไปเลย
ไอ้อันนี้เบามาก
เอออันนี้
บอกเลยว่าไอเนี่ยเฟฟางแก้วเนี่ยจับมาแล้วไอตัวนี้
เออ
อ่ะ
อ๋อมันเป็นคล้ายๆกับ
แค่บอกน่ารักชอบมาก
เป็นคล้ายๆกับขนมกุลิโกะเป็นแท่งๆหน่อยที่หั่นหั่นหั่นแล้ว
อ่ะ
เพื่อเพื่อพี่แก้ว
อามิน
เออเพื่อพี่แก้วโอ้โห
อ่าเพื่อพี่แก้วมินบอกสามสิบวิครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้าวิ
อ่าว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 ่าไง
ผมจินตนาการหน้าพี่เขาอยู่
ห้าห้าวิห้าวิ
เดี๋ยว ในกล่องนี้ไม่ใช่แก้ว
อ๋อ
โอเค
พร้อมแล้วนับครับ
แป๊บพี่แป๊บพี่แป๊บพี่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้านิ้วเหยียดถึงปะ
เออถึงเอานิ้วเหยียดเอา
ตอนนี้ยังไม่ถึง
เอานิ้วทิ่มลงไปดินิ้วทิ่มลงไปเลย
ไม่ถึงไม่ถึง
อันนิ้วเดียวก็ได้อ่ะ
อีกไกลเลยพี่
ผมกำนิ้วกำมือนะบ้างกำมือนะ
นิ้วเดียว
กำมือได้กำมือได้กำมือได้กำมือ
นิ้วเดียวครับ
กำมือได้กำมือได้ไปเลย
ได้
ยังยังยังไม่โดนเลย
เป็น อะไรเป็นอะไรเลย
ยังไม่โดนเลย
ยังไม่ถึงเลย
ยังเอากำมือเลย
การจับโต๊ะไว้นะ
อ่าจับโต๊ะ
พร้อมนะครับ
กำมือไปพร้อม
ยา อะไรวะเฮ้ย
ยังยังยังไม่ถึงยังไม่ถึง
พี่ทำอะไรผม
ห้าไปล้วงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวทำไมมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่หลงน้ำให้
ทำไมมันใส่กล่องได้อะ
เดี๋ยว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 
พี่มันยังไม่ขึ้นมาเลยพี่
ไม่ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มันคือตัวอะไรขอก่อนได้ไหมเนี่ย
เออ
บอกไม่ได้จับก่อน
ไม่ได้
ต้องจับก่อนจับก่อนอ่ะคุณตูนพร้อมแล้วให้น้องล้วงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะแพนแพนแพนจับแขนมินลวงนี่
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยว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 
จับแขนจับแขนมินลวง
เมนเมนเสียเวลาพี่ว่านะ
อ่า
พี่ว่าทีเดียวเลยห้าวิดีกว่าเมน
เออเดี๋ยวนะ
ห้าวิไปเลย
อ่ะ
มินไปเลย
พร้อมแล้วล้วงครับว้า
มินไปเลย
ว้า ว้าว้า ว้าว้า ว้า ว้ามิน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 
เจอด้วย
มิน
ยิว
เออเฮ้ยไม่ดิไม่เอาไม่เอาจับแล้วผ่านแล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มินตัวที่จับแค่นี้เอง
ผ่านแล้ว ไปตามเพื่อนมาเร็วไปตามเพื่อนมา
มิน
เออ
เนี่ยที่จับมันน่ารักจะตาย
เฮ้ยอย่าอย่า
มามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มิน มินผ่านมานี่เลย
มาแล้วไม่ไม่ไม่มาแล้วมาแล้ว
พาพาน้องมาพาน้องมาเออโอ้โหบทลงโทษ
ไปดูข้างหน้าไปดูหน้ามีอะไรบ้างไปดูหน้า
โอ้ อะให้ดูให้ดูมิส
โอ้ย
ดูหน้าดูหน้า
มินให้ดู
ให้ดูอย่างอื่น
ดูหน้า
เออไม่มีอะไรน่ากลัวนะ
ก่อน
ไม่มีนะ
ที่คุณพูดมากบจิ้งจกตุ๊กแกไม่มี
ไม่มี
เดี๋ยวที่คุณถอนหายใจนี่เพราะว่าคุณเห็นปลาไหลใช่ไหมฮะ
ไม่มี
ผมกลัวทุกอย่างเลย
เอาเป็นว่าบทลงโทษในวันนี้ถือว่าสามหนุ่มกับพิกเซ่ผ่านนะครับมา
เย้ อ่ะ
แม่
บินไม่ใจเลยอ่ะ
เหนื่อยกันเลย
เออ
ดีนะสามโอเคห้าวิโอเคแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ว่าเดี๋ยวให้น้องสามคนเนี่ยพักผ่อนดีกว่าพี่โด่ง
ใช่เดี๋ยวพักแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรายังอยู่กับสามหนุ่มวันนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เรามีหนึ่งเพลงก่อนเลยครับจากสองสาวโฟร์มดนะครับกับเพลงอยากได้แฟนเก่าเพิ่มไหมหนึ่งเพลงนี้จัดให้ก่อนเลยครับ
ครับ
ไปเลยครับผมอาเม
เย้